สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูเกล็ดปลาทอดนะคะ ปลาที่เรา มีนะคะ ตัวใหญ่ๆ เราอย่าทิ้งนะคะ เพราะสามารถนำเกล็ดเขามาทอดได้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเกล็ดปลาตะพากนะคะ เราจะมาปรุงแล้วก็ทอดกันเลยค่ะ ใส่รสดีไปนิดนึงนะคะ เกลือ นิดนึงนะคะ รสดีกับเกลือคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จะใส่แป้งทอดกรอบไป หน่อยนึงค่ะ อันนี้เป็นของกินเล่นนะคะ อย่าลืมนะคะ เกล็ดปลา ตัวใหญ่อย่าทิ้งนำมาทอดกรอบ เป็นของกินเล่นได้ค่ะ ไปทอดกันเลยค่ะ ทอดจนเหลืองกรอบนะคะ ทอดจนเหลืองกรอบประมาณนี้นะคะ ได้แคลเซียมจากเกล็ดปลาง่ายค่ะ อย่าทิ้ง เราก็จะใช้ ตะแกรงนะคะ ใช้ตะแกรงที่ถี่หน่อยค่ะ เพราะเกล็ดปลามันเล็ก ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วก็ตักขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปจัดใส่จาน แคลเซียมง่ายๆจากของเหลือใช้นะคะ โรยหน้าด้วยพริกไทยนิดนึงค่ะ มาชิมให้ดูนะคะ กรอบมากเลย กรอบมากเลยค่ะ ค่ะ เมนูเกล็ดปลาทอดกรอบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ